ค่ะมื้อนี้แม่จอยกะสิมาอัปเดตให้เนาะว่าหลังจากที่พ่นฉีดพ่นแคลเซียมโบรอนไปนะคะ ก็เริ่มแตกออกมาแล้วเนาะ นี่นะคะ แตกตาดอก แตก กิ่งออกมาตาดอกออกมานะคะ อันนี้เป็นพุทรานะคะ ปีที่แล้วนี่แม่จอยห่อว่าท่านไปเกี่ยวข้าวเนาะ มันก็เลยเน่านะคะ เป็นพุทราลูกใหญ่เนาะ พุทราต้นนี้นะคะ สายพันธุ์นี้ที่มันตั้งแต่แม่จอยปลูกมามันออกมาสองครั้งต่อปีนะคะ ช่วงหน้าฝนกับช่วงหน้าแล้ง ถ้าออกช่วงหน้าแล้งนะคะ สีบ่ค่อยเน่าสีบ่ค่อยเป็นแมงเนาะ แล้วก็มีรสชาติหวานกว่าหน้าฝนนะคะเนาะ มื้อนี้แม่จอยสิมาฉีดแคลเซียมโบรอนนะคะ เพื่อที่ให้มันออกหมากช่วงหน้าแล้งนี้นะคะ เบิ่งนะคะ ยังบ่ทันมีใบยังบ่ทันมีอย่างเลย เพราะว่ามันพัดใบไปเนาะ มันเพิ่งหมด อ่า ฤดูผลผลิตมันออกไปช่วงช่วงที่เกี่ยวข้าวนะคะ ก็กำลังพัดใบ แล้วแม่จอยกสิมาฉีดแล้วก็บำรุงให้มันออกในช่วงหน้าแล้ง เดี๋ยวมาเบิ่งกันคลิปหน้านะคะ ว่าฉีดแคลเซียมโบรอนไปแล้วสิเป็นแบบใดเนาะ นี่นะคะ แคลเซียมโบรอน อันนี้แม่จอยผสมแล้วเนาะ วิธีการใช้ก็มีอยู่ในข้างขวดนะคะ หรือว่าไผ่สิกะกะประมาณเอาก็ได้แม่จอยกะประมาณเอานะคะ นี่นะคะก็ฉีดเข้าไปเลยก็เริ่มมีแตกใบอ่อนออกมาแล้วนะ ฉีดไปเลยนะคะเมื่อนี้วันที่แปด มีนานะคะ แม่จอยฉีดครั้งแรกวันที่แปดมีนาเนาะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันว่ามันสิ อ่าออกผลออกดอกให้ อีกกี่มื้อมันจังสิ ออกผลออกเอ้ยออกดอกให้นะคะ เดี๋ยวแม่จอยสิมาอัปเดตให้เนาะ นี่นะคะ ฉีดเข้าไปให้มันทั่วเลยนะ ให้มันทั่วทุก ใบทุกซอกทุกมุมเลยนะคะเนาะเดี๋ยวคลิปหน้า แม่จอยสิพามาเบิ่งนะคะ ว่ามันสิ ออกดอกให้อีกจักกี่มื้ออีกประมาณกี่มื้อเดี๋ยวมันเป็นแบบใดแม่จอยสิเอาผลมาให้เบิ่งนะคะสำหรับ การฉีดกับพุทราเนาะ ให้ผลผลิตอีกรอบสองนะคะ นี่ ค่ะมื้อนี้แม่จอยกะสิมาอัปเดตให้เนาะว่าหลังจากที่พ่นฉีดพ่นแคลเซียมโบรอนไปนะคะ ก็เริ่มแตกออกมาแล้วเนาะ นี่นะคะ แตกตาดอก แตก กิ่งออกมาตาดอกออกมานะคะ นี่เห็นบ่ แม่นหมดเลยนะคะเนี่ย อันนี้คือพุทรานะคะพุทราลูกใหญ่ๆที่แม่จอยเคยลงคลิปไปเนาะ กะพอหลังจากที่มันให้ลูกของเรียบร้อยเก็บผลผลิตไปแล้วนะคะ ก็คืองดน้ำเนาะงดน้ำเป็นเดือน แล้วก็มาให้น้ำแล้วก็มาฉีดพ่นปุ๋ย ฉีดพ่นแคลเซียมโบรอนนะคะ ถ้ามีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังก็เอามาใส่เนาะ แม่จอยก็เป็นขี้หมูแล้วก็เอาหญ้า จะอยากคุมดินนะคะ เห็นไหมคะกำลังแตกออกมา แบบแตกหลายนะคะ กำลังแตกทางนั้นเลย ฉีดพ่นได้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็เริ่มแตกออกมาแล้วเนาะแตกออกมาปุ๊บก็เป็นตาดอกเลยนะคะ ทางนี้ทางนี้มันสิแตกก่อนทางนั้นนะคะ ค่ะ พุทรา หรือหมากกระทันที่แม่จอยปลูกนี่เนาะมันสิ ออกหมากปีนึงสองรอบนะคะ ปีนึงออกสองรอบก็คือออกช่วงเริ่มเนี้ยช่วงแล้งนี้นะคะ ถ้ามันออกช่วงแล้งนี้ถ้าเราดูแลได้นะ มันสิได้ขายดีนะคะ เพราะว่าช่วงแล้งเนี่ยมันสิบ่ค่อยมีพุทราเนาะส่วนมากหมากพุทราหมากกระทันมันสิออกหลายช่วงหน้าฝนนะคะ แล้วก็ข้อดีของมันออกช่วงนี้นะคะ คือมันสิบ่ค่อยเน่าสิบ่ค่อยเป็นแมงนะคะ เพราะว่าแม่จอยเคย เอ่อปีที่แล้วเนี่ยมันออกมาช่วงช่วงเนี้ยช่วงหน้าแล้งเนี่ยค่ะ มันแบบ หน่วย งามแล้วก็บ่ค่อยเน่าแล้วก็มีรสชาติที่หวานเนาะโดยที่เราบ่ต้องแม่จอยบ่ต้องมาห่อเลยนะคะ นี่เนาะ รอบนี้ก็คาดว่าน่าสิดกขนาดเลยนะคะ เพราะว่ามันกำลังแตกออกมา พอมันแตกออกมามันก็คือเป็นดอกเลยนะคะ คือเป็นตาดอกเลยเห็นบ่ เป็นปุ่มๆนะคะ เป็นดอกเลย นี่นะคะแต่ออกมาก็เป็นปุ่มๆเลย ฉีดพ่นใส่ ทุกหนึ่งอาทิตย์นะคะสำคัญนะคะ เริ่มเริ่มออกมาเป็นเป็นดอกแล้วปุ่มดอกแบบนี้ต้องฉีดพ่นตลอดนะคะ แล้วก็อย่าลืมให้น้ำนะคะ นี่เห็นบ่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นปุ่มๆนี่เห็นบ่คะก็คือตาดอกแล้วก็การให้น้ำก็สำคัญนะ เพราะว่าช่วงที่ออกดอกนี้ สำคัญอย่างมากเลยนะคะ น้ำแล้วก็ฉีดพ่นเนาะสำหรับไผ่ที่ปลูกผลไม้อยู่นะคะ ปลูกกินเองเพราะว่าสิปลูกกินเองหรือสิเฮ็ดขายเฮ็ดหยัง ลองใส่เบิ่งแคลเซียมบอรอนเนาะ ใส่แบบง่ายๆนะคะบ่ได้ยุ่งยากมากมายแล้วก็เห็นผล เนี่ยคิดเบิ่งว่าแม่จอยปลูกแค่สองต้นนี้นะคะเหลือกินได้ขายอีกพร้อมนะคะ เนาะสำหรับวันนี้แม่จอยเอามาแชร์ให้สำนี้ก่อนนะคะ พอมันออกมากติดติดมาก แล้วสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ การฉีดพ่นนะคะ ฉีดพ่นทุกหนึ่งอาทิตย์เนาะอาทิตย์ละครั้งนั่นแหละว่าง่ายๆนะคะ เนี่ยเห็นบ่ แบบกิ่งน้อยๆออกมาหน่อย นี่ ตาดอกทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เขาบ่มีใบนะคะ ใบเขาร่วงหล่นไปแล้วแล้วก็มีแมงเจาะนี่บ่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าบ่ได้พ่นยาอย่างนี่แมงไอแมงที่ปีกแข็งๆอ่ะ เขามาเจาะนะคะ มาเจาะใบก็บ่เป็นอย่างนะคะ เขาปล่อยเขาไป ให้มันเจาะนะคะ เนาะสำหรับวันนี้แม่จอยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะก็ฝากกดซับสซับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งไว้พร้อมเด้อเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่มาอัปเดตให้เนาะสำหรับกินกิ่งตอนของพุทรานะคะ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ตอนยังบ่มีเวลาตอนเลยนะคะ ท่าน เอฟ ซี ที่ถามเข้ามาคือที่อยากซื้อเนาะก็ยังบ่มีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาว่างๆสักพักนะคะ เดี๋ยวสิมาตอนให้เนาะ นะคะ ยังไม่ได้ตอนเลย วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ